ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมี่เย็นรับประทานกันนะคะ ทีนี้เราพอน้ำเดือดแล้วเราก็ต้องเอาใบเตยค่ะ ใส่ลงไปก่อน แล้วก็จะมาทำน้ำเชื่อมก่อนนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยก็แล้วแต่คนชอบคนชอบนะคะ แต่มีหวานก็ต้องหวานหน่อยเดี๋ยวเราจะใส่น้ำแข็งด้วย ดูสีสันเขายังไม่ค่อยเข้มดีนะคะเอาหวานอีกนิดนึง ลำไยแห้งนะคะลำไยแห้งเราซื้อมาอย่างนี้เป็นลูกๆอย่างนี้เราก็ล้างน้ำสักครั้งหนึ่งนะเอาฝุ่นออกค่ะแต่ว่าเขาสะอาดอยู่แล้วค่ะอันนี้เป็นเม็ดๆ ทีนี้เราก็จะใส่ลูกแปะกล้วยนะคะ แล้วก็ นี่อะไรแห้วจ้ะเขาสมัยนี้ตั้งชื่อว่าเป็นสมหวังกินแล้วสมหวังหวัง ทำอะไรดีๆให้สมหวังทุกๆอย่างเลยนะคะ ปล่อยให้เขา เคี่ยวสักพักหนึ่งนะคะ ชิมไม่รู้สึกจะจืดไปเอาน้ำตาลอีกหน่อยค่ะ มีหวานต้องหวานหวานเลยเดี๋ยวใส่น้ำตาล ต้มให้เม็ดลำไยในบานเลยนะคะ ให้เขาพองขึ้นมาค่ะ เคี่ยวจนมันหอมแล้วแล้วก็ ปิดไฟแล้วพักไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาลวกหมี่กัน ค่ะทีนี้น้ำเดือดแล้วเราก็จะมาลวกเส้นบะหมี่นะคะ เส้นบะหมี่อย่างนี้ค่ะ เราซื้อบะหมี่ไข่เนี่ยอย่างดีนะคะพอลวกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมา นอกใส่น้ำแข็งใส่ในน้ำเย็นน้ำแข็งนี่เลยนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะแล้วก็ต้องเดือดเดือดนะคะ ลงไป พอเดือดขึ้นมาอีกทีก็ได้แล้วนะคะ อย่าต้มนานค่ะเดี๋ยวเขาจะนิ่มไป พอขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งเลยนะคะ ใส่ลงไปในน้ำแข็งเลยค่ะ พอนอกเราใส่น้ำแข็งนอกอย่างนี้ไว้ปุ๊บเส้นมันก็จะไม่เละแล้วมันจะมีกรอบๆนิดหน่อยเส้นมันก็จะ อร่อยนะคะเนี่ย ค่ะพอเราลวกเสร็จแล้วเราก็นอกใส่น้ำแข็งเลยใช่ไหมคะทีนี้ พอนั่นเราก็เอาขึ้นมาเส้นเขาก็จะแข็งแข็งแบบ ไม่นิ่มนะคะมันจะ เคี้ยวแล้วมันก็จะหนึบๆนิดหน่อยก็จะอร่อยค่ะแล้วเราก็มาใส่ เดี๋ยวก็เอาขึ้นนะคะพอเสร็จแล้วก็เอาขึ้น ทีนี้เวลาจะรับประทานใช่ไหมคะแล้วก็เอาหมี่นี่ใส่ลงไปค่ะ แล้วเราก็จะมาเอาของ ที่เราเมื่อกี้เราเชื่อมเราต้มน้ำตาลไว้นะคะ ก็มาใส่ลงไปค่ะ ราดลงไป น้ำนี่มันก็เราพักไว้ก็เย็นแล้วค่ะ ใส่น้ำยาจะหอมนะคะน้ำลำไยจะหอมมากเลย ทีนี้เราทำทานเองนะน้ำทุบน้ำแข็งทุบไม่มีแล้วก็น้ำแข็งที่จากตู้เย็นนี่เลยค่ะ ถ้ามีน้ำแข็งทุบเล็กๆก็เย็นเร็วก็น่ากินเหมือนกัน อย่างนี้ก็ใช้ได้นะ สมัยโบราณคนจีนเขาชอบทานกันมากเลยค่ะ มันมีประโยชน์ตั้งหลายอย่างเนาะ ลำไยก็มีประโยชน์กับสุขภาพนะ แบบ แปะก๊วยอย่างเนี้ย รับประทานชื่นใจ ลองทำดูนะคะ แล้วกันหน้าเราจะพบกันใหม่อีกค่ะ สวัสดีค่ะ